สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็อยู่ที่เต้นรถออสทีทีออโต้นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับรถด้านหลังนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นตัว BMW นะครับเป็นตัวซีรีส์3นะครับ เครื่อง 2,000 นะครับดีเซลนะครับผม ปี 2010 นะครับเกียร์ออโต้นะครับผม ตอนนี้เราก็ รับรถเข้ามานะครับก็ล้างเสร็จอะไรเสร็จนะครับเราก็พามานำชมให้ลูกค้าได้ ดูกันนะครับเนี่ยผมจะพามารีวิวรอบคันนะครับผมไปชมภายนอกกันนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นรถ BMW นะครับผม ตัวซีรีส์3นะครับเครื่อง 2,000 ดีเซลนะครับเป็นรถที่น่าใช้นะครับไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับผม นี่นะครับก็สีเดิมนะครับสีสวย นะครับรถไม่มีปัญหานะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับอันนี้ผมรับมาจากโคราชนะครับเติมน้ำมันไป 1,000 นะครับวิ่งได้เป็นอาทิตย์เลยนะฮะ นี่เราก็ได้ มีเวลานะครับมีโอกาสนะครับก็ เอามารีวิวให้ลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับตัว BMW นะครับแล้วก็มีตัว นี้นะครับเป็นตัวซีรีส์3นะครับ 320D นะครับ3ก็คือซีรีส์3นะครับ20ก็คือเป็นเครื่อง 2,000 นะครับ D ก็คือดีเซลนะครับผม อันนี้นะครับเราก็พามารีวิวกันนะครับ สีเดิมนะครับสีสวยนะครับสีดำ นะครับดุดันนะครับ อันนี้เราก็พามาชมนะครับ ล้อแม็กนะครับ ยางก็ดอกเต็มนะครับพร้อมใช้งานนะครับช่วงล่างดีนะครับแน่นนะครับ ขับทางไกลมาแล้วนะครับทดลองขับมาแล้วนะครับผม จะพาไปชมภายในนะครับของ BMW นะครับซีรีส์3นะครับตัวนี้นะครับ ปี 2010 นะครับผม ตัวนี้พวงมาลัยนะครับหนักอยู่นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัยหนักนะครับขับความเร็วนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับปล่อยมือสบายนะครับ ถ้าพวงมาลัยเบาก็ปล่อยมือปุ๊บนะครับลงข้างทางนะครับอันนี้พวงมาลัยหนักอยู่นะครับ ขับด้วยความเร็วสูงนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ไม่มีกระเด้งกระดอนนะครับไม่มีออกข้างนะครับพวงมาลัยไม่ดึงมือนะครับ ขับง่ายนะครับ ช่วงล่างดีสมบูรณ์นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง 2,000 นะครับผม เป็นตัวซีรีส์3ปี 2010 นะครับเครื่อง 2,000 ดีเซลนะครับ ใช้น้ำมันดีเซลนะครับผม ก็ สำหรับลูกค้าที่มองหานะครับ BMW นะครับก็แนะนำไว้ด้วยนะครับคันนี้นะครับผม ฝากไปด้วยนะครับ เป็นรถที่น่าใช้นะครับ สวยนะครับสีเดิมนะครับ ดุดันนะครับ สีดำ ใครที่มองหานะครับ ก็ อยากทดลองขับนะครับ ชมรถจริงนะครับ ก็ ติดต่อแอดมินมาได้นะครับ ไม่สะดวกมาที่เต็นท์นะครับ ลูกค้าอยู่ในปริมณฑลนะครับกรุงเทพนะครับ แล้วก็ มีการนำรถ ให้ไปชมถึงที่นะครับ นี่นะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราพาไปชมห้องเครื่องนะครับสำหรับตัว BMW นะครับ ซีรีส์3นะครับ เครื่อง 2,000 ดีเซลนะครับ นี่เป็นห้องเครื่องนะฮะ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ รถสวยนะครับ ดูแลง่ายด้วยนะครับผมเป็นเครื่องดีเซลนะครับ น้ำมันดีเซลนะครับผม ไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับ เครื่องดีเดินเงียบนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับ นะครับ ใครที่มองหานะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับตัว BMW นะครับ ซีรีส์3ดีเซลนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ออกรถ 10,000 นะครับ ค่าจัดค่าโอนนะครับ ผ่อนสูงสุดอยู่ที่ 60 งวดนะครับ 5 ปีนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่7บาท80 สตางค์นะครับ ค่างวดก็อยู่ที่ 9,290 บาทนะครับ ตลอดสัญญานะครับผม นี่ก็ใครที่มองหาอยู่นะครับ เราก็นำคันนี้มาเสนอให้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากชมรถจริงนะครับ หรืออยากทดลองขับนะครับ อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับ ไม่สะดวกมาที่เต็นท์เรามีบริการนะครับนำรถชมถึงที่นะครับ เรารับประกันให้นะครับ รถไม่มีเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ถ้าเช็คเจอเอามาคืนนะครับ เราคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับ กับตัว BMW นะครับซีรีส์3นะครับ เครื่อง 2,000 ดีเซลนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สวัสดีครับ